อร่อยไหม
ถึงไม่อร่อย แม่จ๋าตักให้ยังไงก็อร่อยจ้ะ
นั่งกินอยู่ในห้องเดียวกันแท้ๆ ทำไมกูรู้สึกเป็นส่วนเกินวะเนี่ย
นี่เพิ่งรู้ตัวเหรอเนี่ย
ยังไม่สำนึกเดี๋ยวฮะ น่ะ จะหวานกันเนี่ยก็เกรงใจคนไม่มีแฟนหน่อยเว้ย
แหม
ท่านเทพ เก็บเงินแต่งงานได้เท่าไหร่แล้ว
500,000แล้วพี่
500,000แล้วเฮ้ยจะรออะไรแล้วพรุ่งนี้จัดงานแต่งเลย
อุ้ย
ไหวไปไหมอ่ะ
ไม่ไหวไปหรอกแก่กว่านี้เดี๋ยวมีลูกไม่ได้นะเว้ย
ถ้าอย่างนั้น มีลูกก่อนแต่งได้ไหมพี่
ทะลึ่งละ
ทำไมเหรอพี่ต่อทำไมต้องเร่งให้พอใจแต่งงานด้วยไม่อยากให้น้องอยู่ด้วยแล้วใช่ไหม
ใครจะไม่อยากให้เธออยู่ด้วยเวลาเธออยู่ด้วยเนี่ยหูมันชาดีเธอไม่อยู่เนี่ยหูเหงาแย่เลย
คอยดูเหอะนะถ้าหากว่าบ้านเสร็จเมื่อไหร่แล้วพอใจย้ายออกไปจริงๆอ่ะพี่ต่อจะรู้สึก
ชิ
คิดได้ยังไงแกล้งหลอกผีเพื่อจะปาร์ตี้กับสาวๆเนี่ยนะ จะคอยดูถ้าเห็นหน้ายายบุ๋มบิ๋มเนี่ยจะทำหน้าอย่างไง แกรอฉันอยู่ตรงนี้แหละ
เฮ้ย พี่แกล้งเขาแบบนี้จะดีเหรอ
มันไม่ดีหรอกแต่กูจะทำ ไปยืนตรงฝั่งนู้น กินข้าวกันอยู่เหรอคะ
ทำไมเหรอจ๊ะหมู อ๋อหมูหิวใช่ไหมล่ะได้เวลากินข้าวแล้วนี่ สงสัยจะอดอยากเนาะ ถูกไถเงินคืนมา 8,000 กินด้วยกันไหม
ก็ได้ค่ะแต่พี่ขอฝากท้องเพิ่มอีกหนึ่งคนได้ไหมคะบังเอิญเพิ่งเจอเพื่อนนะคะอยู่แถวบ้านเดียวกันที่โคราช
ได้เลยพี่ก๊อฟชวนมาเลยเดี๋ยวพอใจตักข้าวให้มา
ขอบคุณค่ะ บุ๋มเบ๋มเข้ามาเลย
ชื่อคุณนะ
โลกมันคงไม่กลมขนาดนั้นมั้งพี่
บุ๋มบิ๋มจะกลัวอะไรเข้ามาสิ เข้ามา มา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  นี่เจ้านายพี่คนเสื้อดำอ่ะชื่อพี่ต่อ แล้วคุณผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นน้องสาวพี่ต่อชื่อว่าน้องพอใจ และเนี่ยน้องขั้นเทพเป็นแฟนกับน้องพอใจ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณบุ๋มบิ๋มครับ
คนเดียวกันจริงๆด้วย สวยแล้วทำไงดีอะ
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใคร